ของคนที่สำเร็จนะฮะ อีกข้อหนึ่ง อย่าแค่มาลองทำ ใน RF3 นะฮะอย่ามาลองทำ ถ้าทำต้องทำจริงๆนะฮะ เพราะถ้าคุณลองทำเนี่ยมันไม่มีอะไรฮะเหนื่อยเปล่าเสียตังค์เปล่า ไปซื้อครีมเซเว่นมาใช้กันนะ เยอะแยะไป แต่ถ้ามาทำ RF3 เมื่อคุณตัดสินใจทำแล้วคุณต้องทำด้วยความเชื่อ ลูกค้าที่ใช้สินค้าแล้วไม่ได้ผลคุณรู้ไหมเพราะอะไร รู้ไหม เพราะเขาไม่เชื่อ มันมีนะฮะนักจิตวิทยาเนี่ยเขาเอายาไว้บนหลังตู้เย็น ยาไว้หลังตู้เย็น เป็นยาแก้ปวด ผู้หญิงไงเวลาเป็นท้องเมนใช่ป่ะมันจะมียาแก้ปวดท้องเมน นะพอกินไปมันก็จะคลาย นะฮะ เสร็จแล้วผู้หญิงเขาปวดท้องเมนเขาไปหยิบยาแต่ยานั้นมันถูกสับเปลี่ยนไปแล้วนะฮะเป็นยาอย่างอื่นที่ไม่ใช่ยาแก้ปวดท้องเมน ก็หยิบยาหลังตู้เย็นที่เขาคิดว่าเป็นยาแก้ปวดท้องเมนเนี่ยใส่ปากแล้วก็กลืนน้ำปาก จิตใต้สำนึกสั่งการทั้งระบบว่ากินยาแก้ปวดท้องเมนไปแล้ว หายไหม หายไหม เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปสาธิตลูกค้าที่มันไม่ขึ้นเพราะอะไรเพราะคุณสาธิตเสร็จแล้วคุณก็ไม่พูดอะไรต่อ คุณต้องเล้าโลมอ่ะพี่เคยเล้าโลมไหม รูปถูกไหมเล้าโลมให้มันเกิดความรู้สึกเพราะฉะนั้นวิธีเล้าโลมคือในมือถือมันต้องมีเคส <coughs> อันนี้ก็หน้าเปลี่ยนอันนี้ก็หน้าตึงอันนี้ก็หน้าใสอันนี้ก็หน้าอ่อนพอมันเห็นหน้าอ่อนหน้าตึงหน้าใสหน้ากูก็อ่อนเหมือนกัน <laughs> เห็นไหม ต้องใส่ความเชื่อต้องใส่ความรู้สึกเพราะนั้นถ้าคุณมาลองทำสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกเลย ในทางตรงกันข้ามมันจะจริงหรือ เมื่อไหร่ที่เราเทสคนที่จิตใต้สำนึกมันสั่งการว่ามันจะจริงเหรอไม่ขึ้นฮะถึงมันขึ้นมันก็มองว่าไม่ขึ้น นี่คือความรู้สึกเรื่องจริงต้องทำจริงๆผมมีทีมงานนะฮะอยู่คนปัจจุบันก็ติดตัวผมทางซ้ายนี่แหละแล้วก็ได้เงินล้าน ผมถามตรงๆพี่เมื่อไหร่จะมาทำงานกับผม ครีมก็ให้ไปใช้แล้ว เมื่อใช้2 กระปุกใช้มาเดือนแล้วยังไม่เห็นขึ้นเลยแล้วพี่ใช้ยังไงก็ทาเหมือนที่บอกทามือทาคอเสร็จ แล้วพี่ได้ส่องกระจกไหมก็ส่องไม่เห็นขึ้นเลยไม่เห็นขึ้นมันจะจริงเลยมันจะจริงเอางี้พี่พรุ่งนี้มาหาผม พอมาปั๊บผมระดมเลย ปรากฏว่าขึ้น เพราะอะไรครับพอเขาทาเสร็จเขาไปส่องกระจกมันไม่ขึ้นมันไม่น่าเป็นไปได้มันไม่ขึ้นมันไม่น่าเป็นไปได้แล้วมันจะขึ้นไหมล่ะ นะปัจจุบันหลังจากวันนั้นเนี่ยเขาก็มาทำเดือนเดียวก็ได้100,000 กว่าบาทไอ้คนนี้แหละที่เดือนหนึ่งใช้ครีม2 กระปุกแล้วไม่ขึ้นเลย นะฮะ นะแล้วมีอยู่หลายคนไอ้ครีมไปใช้ไปเจอลูกค้าเขาใช้ครีมอยู่แล้วถูกไหมฮะมีคนส่งมาให้อยู่แล้วมันไม่เห็นผล คือเราส่งรูปเราไปให้ดูแล้วเขาบอกเอาใช้ตัวนี้ไหมเนี่ยใช้ไม่เห็นผลหมดไป2กระปุกเขาส่งมาให้ใช้แล้วไม่เห็นผลแล้วพี่ใช้ยังไงก็มันเป็นครีมก็ทาทั้งตัวนะฮะ ทามือทาเป็นแบบโลชั่นเนี่ยเป็นครีมทาหน้าทาทั้งตัวหน้าเสือกดำอีกก็เลยทิ้งไป เขาบอกให้ทาแค่มือกับข้าคอมึงเสือกไปทาทั้งตัวมันจะไปเห็นผลได้ยังไงเพราะนั้นคนที่ใช้ครีมแล้วไม่เห็นผลมีอยู่2ประการคือ1ใช้ผิดวิธีจำไว้ กับ2ใช้ไม่ต่อเนื่อง ครีมของเราทาตอนไหนครับ ใช่เหรอ หลังอาบน้ำทุกครั้ง ต้องใช้ จำไว้เลยนะครับครีมเราใช้ตอนไหนถ้าคุณอาบน้ำตีสองก็ต้องใช้ตีสอง วันหนึ่งอาบน้ำ5 ครั้งก็ต้องใช้5 ครั้ง วันหนึ่งไม่อาบน้ำเลยไม่ต้องเสือกไปใช้ เอาเรื่องจริง เพราะหลังอาบน้ำรูขุมขนมันเปิดและร่างกายพร้อมที่จะรับทั้งหมด ใช้ได้ถ้าไม่อาบน้ำแต่ใน 100% มันจะได้แค่40แต่ถ้าหลังอาบน้ำคุณได้ 100% งั้นอยากสวยไววันหนึ่งอาบน้ำ5 ครั้งเชื่อผม <laughs> ได้สูตรใหม่เห็นไหม แต่ไม่ต้องถึงขั้นว่าเทสลูกค้าพี่ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวผมคอยเนี่ยเป็นเรื่อง <laughs> นะฮะมาเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องกลัวฮะทันทีที่ผมตัดสินใจทำ RFT ผมโดดใส่และประกาศตัวแบบเปิดเผยเป็นไงเป็นกัน ผมเป็นคนอย่างหนึ่งถ้าทำต้องสำเร็จถ้าไม่สำเร็จไม่ทำนี่คือวิธีการที่ผมทำไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะโหดขนาดไหนสินค้าผมลุย คุณต้องคิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นสมัยหนึ่งที่พระเจ้าตากสามารถกู้เอกราชได้นะฮะคุณจำคำได้นะฮะหลังจากทานอาหารเสร็จพระเจ้าตากจะบอกกับทหารทั้งหมดว่า มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย แต่คุณไม่ต้องบอกนะครับว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทสุดท้ายกูเห็นไปโผล่ที่อื่นทุกที <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่เราจะทานอาหาร หลังจากทานมื้อนี้แล้วถ้าเราไม่สามารถตีเมืองกลับคืนมาได้ อย่าว่าแต่อาหารเลยลูกเมียเราก็ไม่มีสิทธิ์ได้เห็นหน้าเราอีกแล้วในชาตินี้แสดงว่าตายหมดทั้งกองทัพ นี่คือพระเจ้าตากแล้วหลังจากนั้นเป็นไงฮะ มันก็ยึดเมืองได้จากคำพูดว่ามื้อนี้มื้อสุดท้าย แล้วถ้าไม่ได้กินมื้อต่อไปก็ไม่ได้เห็นหน้าลูกเมียอีกแล้วนะฮะ เพราะนั้นใครมีลูกมีเมียบอกเลยครับ3 เดือนนี้มึงไม่ได้เห็นหน้ากูอีกแล้วนะ <laughs> เอาเรื่องจริง ใน3 เดือนแรกฮะหรือโหดเคยนั่งเครื่องไหม เครื่องบินอ่ะ เคยนั่งไหม เครื่องเนี่ยพอเราขึ้นปั๊บมันยกหัวขึ้นไปเลยไหม ยกเลยไหมไม่มันต้องอะไรก่อนครับรันเวย์ที่พื้นไปก่อนถูกไหมนั่นแหละช่วงรันเวย์ที่พื้นเนี่ย3 เดือนแรก นะระหว่างรันเวย์ที่พื้นต้องคาด belt ต้องอะไรทุกอย่างแล้วหลังจากนั้นก็ปืดขึ้นมานั่นคือเดือนที่4พอมันยกหัวขึ้นมันเคลื่อนคือก่อนติดลมบนเดือนที่4ถึงเดือนที่6บางคนอาจจะเดือนที่4ถึงเดือนที่12บางคนแบบฉลาดเยอะหน่อยผมไม่ได้บอกนะว่าคนที่โง่ คือตามหลักอะถ้าใครโง่หน่อยเดือนที่6ถึง12แต่ผมไม่ใช่คนที่ฉลาดมากอะเดือนที่6ถึง12แต่คนที่โง่อะแค่3 เดือนสำเร็จ นี่คือขายตรง นะ เพราะฉะนั้นพอมันยกขึ้นปุ๊บผ่าน1 ปีไปติดลมบนกัปตันไม่ต้องทำอะไรแล้ว ผมกัปตันนั่นนี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูงเท่านั้นเท่านี้ ถูกไหมฮะ เข้าใจนะ แล้วถ้าระหว่างบิน ก็บอกไอ้ถอด belt แล้วอยู่ๆปุ๊บปุ๊บมีไอ้คาด belt อีกแล้วขณะนี้เรากำลังตกหลุมอากาศ <laughs> ก็มี มันไม่ใช่ว่าติดลมบนแล้วมันจะราบรื่น ไม่ใช่ว่าผ่าน1 ปีมาแล้วมันโอ้โหมันภัคพลเลิศเลอ perfect ได้เงินทุกอาทิตย์ไม่ใช่ นะแต่ไอ้เรื่องได้เงินเนี่ยมันได้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะฮะทุกวันเนี่ยได้เงินเอาอย่างไม่ได้ก็20 บาทนะฮะ <laughs> ก็ให้เราเข้าใจหลักของการทำงานไม่มีครับมาทำเดือนหนึ่งแล้วรวยไม่มีผมกล้าท้า เครือข่ายต่อให้คุณเก่งขนาดไหนเนี่ยไม่มีครับเดือนหนึ่งรวยเป็นล้านไม่มี ยกเว้นนะฮะยกเว้นคุณมี10 ล้านมาลงยอดแล้วคอมมิชชั่นออกล้านหนึ่งเชื่อมีไหม10 ล้าน ไม่มีไม่ต้องคุย อย่างน้อยต้องมีกี่เดือนครับ3 เดือน แต่3 เดือนแรกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าใครคิดว่า อดทนกับแรงกดดันไม่ได้ ไม่ต้องคอยคืนนี้หรอกเดี๋ยวเลิกเที่ยงปั๊บกินข้าวเสร็จกลับบ้านเลย วันนี้คุณมาคุณต้องการสำเร็จ ชีวิตคุณไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะฮะ ไอ้คุณน่ะไม่เท่าไหร่ บางคนมันยังโสดอยู่ถูกไหม พ่อแม่ก็ตายหมดแล้วเมียก็หนีไปแล้วลูกก็ไม่เอามันแล้ว แต่คนที่คุณเอามาเป็นทีมงานคุณเนี่ยไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ผมพูดเสมอในทีมงานว่าคนคนหนึ่งเนี่ยที่มีความมั่นใจแล้วลงกับเรา 25,000 ถูกไหมฮะแล้วมีบางคนลาออกจากงานมาเพื่อมาทำเต็มตัวล้อเล่นไหม บางคนมีลูกมีเมียถูกไหม บางคนเมียตั้ง3 คน จริงไหม บางคนที่บ้านเสือกมีคนใช้อีกมีกิ๊กอีกโอ้โหชีวิตมันไม่ได้เรื่องล้อเล่นเลย เพราะฉะนั้นทำยังไงให้เขาสำเร็จ นี่คือ อย่ามาทำเล่นๆถ้าทำต้องทำจริง แล้วทำจริงทำยังไงก็ทำตามคนที่เขาสำเร็จทำอย่าไปคิด อย่าไปลองผิดลองถูก อายุผมว่ารวมๆกันห้องนี้ก็เป็นพันนะดูแล้วนะฮะ RF3 เนี่ยเวลาบรรยายนะไม่เคยเจอสาวๆเลย <laughs> ถ่ายรูปมาเนี่ยโอ้ เพื่อนมันแซวมา มึงบรรยายมันไม่มีชีวิตชีวา <laughs> นะฮะเพราะว่าครีมของเราเป็นครีมย้อนวัยนะฮะโอเคถ้ามีรายได้นะฮะนี่คือสำหรับคนที่มีงานประจำอยู่ เชื่อผม วันนี้ทำยังไงก็ได้ให้เพดานของรายได้เนี่ยนะฮะ มากกว่ารายได้ของ IFT มากกว่างานประจำแล้วให้เสถียร นะฮะแล้วลาออกมาเลย ไม่ต้องสนใจหน้าอินหน้าพรหมนะฮะผมเอาคนลาออกจากงานมาเยอะแล้วลาออกจากการกรีดยางก็เยอะลาออกจากการทำนาก็เยอะนะ <laughs> นะฮะลาออกจาก นะเพราะนั้นวันนี้เราต้องฝึกวิทยายุทธนะฮะให้จำไว้เลยครับเวลาเจอชีวิตครับ ความทุกข์นะฮะต้องเจออุปสรรคต้องมีน้ำตา ใครออกไปแล้วได้แต่ปิดได้ปิดได้อันนั้นนะผิดปกติแล้วเดี๋ยวมันก็ตาย แต่ถ้าออกไปแล้ว ปฏิเสธผิดหวังปฏิเสธผิดหวังและยังทำต่อวันหนึ่งสำเร็จชีวิตคนเราต้องลำบากก่อนสบายชีวิตคนเราต้องจนก่อนแล้วถึงค่อยรวยนะฮะ ฉะนั้นวันนี้นะฮะ นะเวลาเราจะหาคนทำงานเนี่ยให้เราคิดนะฮะว่า เหมือนเราเปิดไพ่อะนะฮะ มันมี A อยู่เมื่อไหร่เราถึงจะได้บางคนใช้กรรมเยอะอาจจะเป็นใบสุดท้าย นะฮะคนที่ทำบุญมาเยอะใบแรก หลายคนซ้ายทำงานขวาทำงานส่วนหนึ่งไม่ใช่ฟุกนะฮะเขาทำงาน แล้วส่วนหนึ่งก็คือบุญเพราะนั้นวันนี้เราต้องทำแต่ความดี ช่วยคนให้ประสบความสำเร็จนี่คือความดี วันนี้ RF3 อยู่ได้1ช่วยคนให้พ้นทุกข์จากทรมาน2ทำให้คนมีรายได้ อย่างคุณแก้วเนี่ย โค้ชแก้วเราเนี่ยสมัยก่อนหมวกกันน็อกเงิน500 บาทยังไม่มีเป็นหนี้เยอะแยะแต่เขาหลุดพ้นตรงนั้นได้ก็ถือว่าเป็น บุญที่ทำเพราะนั้นทุกคนที่เข้ามาพอมีรายได้แล้วผัวจะทิ้งผัวก็กลับมาอย่างเงี้ยคุณว่าบุญไหม บุญนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราทำนะฮะเพราะนั้นวันนี้ <coughs> อย่าคิดเอาแต่ได้อย่างเดียวอย่าเห็นแก่ตัวนะฮะการทำงานที่ประสบความสำเร็จของเครือข่ายคือเราต้องเป็นผู้ให้ นะฮะการทำงานของเครือข่ายเราต้องให้ใจ วันนี้ทำงานกับคนรู้งานกับทำงานกับคนรู้ใจผมเลือกทำกับคนรู้ใจถึงมึงไม่รู้งานกูก็สอนมึงได้ แต่ถ้ามึงรู้งานแต่มึงไม่รู้ใจถูกไหมฮะ ไม่ให้ใจเราเห็นแก่ตัวผมบอกเลยเลิกทำตั้งแต่วันนี้ทำไปก็ล้มเหลวทำไปก็เปลืองตัวทำไปก็เสียชื่อ เพราะนั้นวันนี้ใครเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวไม่ต้องมาทำเครือข่ายยังไงก็ไม่สำเร็จ upline ต้องฟันธงจะทำอะไรต้องตัดสินใจให้ downline ถ้า downline ถามอย่าให้เขาทำเองต้องบอกเขาเลยว่าวิธีการที่ถูกต้องคือ1 2 3 4วิธีการที่ถูกต้องคือเราทำมาแล้วสำเร็จเราต้องบอกเขานะฮะ แล้วก็ ทุกครั้งนะฮะที่เราเจอเขาต้องคุยกับเขาเรื่องการทำงานต้องให้เขาเปิดโครงสร้างเป็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าโค้ชแก้วก็จะมาสอนต้องให้เขาดูคอมมิชชั่นเป็น withdraw คืออะไร e-wallet คืออะไรทุกอย่างต้องให้เขาเป็นหมดนะฮะต้องให้เขาคีย์ใบสมัครได้เพราะนั้นในธุรกิจเครือข่ายของ RFT ผมการันตีฮะถ้าทุกคนมีความคิดทุกคนทำตามเหมือนที่ผมพูดคุณสำเร็จนะฮะแต่ถ้าคุณไม่เชื่อ ก็เชิญคุณล้มเหลวต่อไปนะฮะ โลกเหลวมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดถูกไหมแต่ถ้าความล้มเหลวเมื่อมันมาหาเราแล้วมันอยู่กับเราถาวร วันนี้ถ้าคุณเลือกคุณจะเลือกอะไรฮะ ใช่เลือกความสำเร็จถ้าคุณเลือกความสำเร็จคุณต้องเป็นคนที่แตกต่าง คุณต้องเป็นคนที่ไม่เหมือนคน <laughs> คุณต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดา เป็นคนบ้าบ้าบอๆจริง ผมสังเกตนะเวลาจัดกิจกรรมใครบ้าบ้าบอๆคนนั้นสำเร็จ ใครที่เป็นคนปกติคนนี้เดี๋ยวก็หายไปละ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยก่อนลงผมจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่งมีอินเดียแดง รู้จักประเทศอินเดียแดงนะฮะ พวกนี้เขาจะเก่งเรื่องอะไรฮะ เรื่องอะไร เรื่องการยิงธนู ในแต่ละปีเขาจะมีการแข่งขันยิงธนู กษัตริย์เนี่ยเสด็จประพาสป่าข้าราชบริพารเนี่ยก็คือพาไปประพาส แต่ระหว่างที่เข้าไปในป่าคุณเชื่อไหมครับต้นไม้ทุกต้นนะฮะ จะมีธนูปัก แล้วธนูนี้มันก็เสือกปักตรงเป้าเคยยิงปืนไหม เป้าตรงกลางเลยที่เรายิงปืนเนี่ยธนูปักตรงนั้นน่ะทุกต้น กษัตริย์ก็เลยตรัสกับข้าราชบริพารว่าใครที่เป็นคนยิงธนู เดี๋ยวงานแข่งขันธนูจะพาคนนี้ ข้าราชบริพารก็เลยพากษัตริย์มาที่กระท่อมหลังหนึ่ง ก็มาเจอเด็กน้อยอายุ7 ขวบ ข้าราชบริพารบอกเนี่ยเด็กนี่ไงเป็นคนที่ยิงธนูที่ท่านเห็น กษัตริย์ก็ถามว่าเด็กน้อยนะพ่อเจ้าเป็นนั่งแม่นธนูหรือไงทำไมถึงยิงธนูได้แม่น เด็กก็บอกพ่อผมเป็นคน เก็บฟืนเป็นคนตัดฟืนไปขายเอ้าแล้วไปเรียนวิชายิงธนูมาจากไหน เด็กมันก็บอกอ๋อตื่นเช้ามาผมก็เอาธนูกับลูกออกจากบ้านเจอต้นไม้ต้นไหนผมก็ยิงใส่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  กษัตริย์ก็ถามว่าเอ้าแล้วยิงเล็งได้ตรงเป้ายังไง ก็พอผมยิงธนูเสร็จผมก็กลับมาเอาสีที่บ้านไปเขียนเป็นวงกลมวงกลมวงกลมทุกต้นที่มีลูกธนูปักอยู่ คุณเข้าใจความหมายไหม วันนี้คุณคือลูกธนู ที่ยิงไปถึงต้นไม้แต่คุณไม่มีเป้าหมาย คุณต้องรีบเอาสีไปเขียนเป้า วันนี้3 เดือนคุณต้องการอะไร6 เดือนคุณต้องการอะไร1 ปีคุณต้องการอะไร3 ปีคุณต้องการอะไรคุณต้องคีปความรู้สึกนี้ให้ได้ถ้าคุณไม่มีตรงนี้คุณไม่มีทางสำเร็จนะฮะ พบกันใหม่เดือนหน้าอย่าเจ็บใจจนขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จสวัสดีครับนะฮะ